Engnow Podcast Better than ever สวัสดีครับ พบกับ Good Morning Engnow รายการที่จะพาคุณเรียนรู้ภาษาอังกฤษในแต่ละวันแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยทีเดียว วันนี้จะเป็นเรื่องของ conversation กับเรื่องที่มีชื่อว่า 10 วิธีในการพูดว่าผมสนับสนุนคุณ I support you สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการสนับสนุนกันหน่อยดีกว่า หากวันนี้นะครับเราต้องการที่จะแสดงให้เห็นว่าเราสนับสนุนใครสักคนหนึ่ง ประโยคภาษาอังกฤษเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่เราต้องการ เรามาดู 10 วิธีในการพูด I support you กันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปฟังประโยคแรก อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งข้างล่างได้เลย ประโยคแรกนะ I'm on your side ซึ่งแปลว่าฉันอยู่ข้างคุณ แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะสนับสนุนใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็อยากจะให้เขารู้ว่า ฉันอยู่ข้างคุณนะ ไม่ต้องห่วงเลย คุณจะไม่เดียวดายแน่นอน แค่ประโยคแรกก็ซึ้งกินใจไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคที่ 2 กันต่อเลยดีกว่า ประโยคที่ 2 I stand by you ฉันยืนอยู่ข้างคุณ ประโยคนี้นะครับก็อาจจะต้องใช้การยืนอยู่ข้างๆจริงๆนะครับแล้วก็ลองพูดประโยคนี้ออกไปนะครับ ก็จะช่วยให้คนที่เขาได้รับการสนับสนุนเนี่ยมั่นใจว่าเรายืนอยู่ข้างๆเขาจริงๆ มาต่อกันที่ประโยคที่ 3 นะครับ I'm here for you ประโยคนี้ให้ความรู้สึกที่เรียกว่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะครับ เขาสามารถที่จะนึกถึงเรา แล้วก็รู้ว่าเราเนี่ยอยู่ตรงนี้เพื่อเขาตลอด สามารถที่จะมองมาได้นะครับ โอเค มาประโยคที่ 4 กันต่อดีกว่า I'm behind you 100% แปลว่าฉันสนับสนุนเธอเต็มที่เลย 100%เรียกได้ว่าสามารถเติมเปอร์เซ็นต์เข้าไปก็ได้นะครับ ใครอยากจะเติมสัก 3,000%ก็จะใกล้เคียงกับประโยคในหนังเรื่องอะไรนะ ถ้าใครรู้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ มาที่ประโยคที่ 5 กันต่อเลยดีกว่า นั่นก็คือ I'm your biggest fan ฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณ โอ้โห วันนี้ใครเป็นแฟนตัวยงของ Engnow กันบ้าง ก็อย่าลืมกดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าเช็คเรตติ้งกันตอนนี้เลยนะครับ มาข้อที่ 6 กันต่อเลยดีกว่า I'm rooting for you ฉันอยู่ฝ่ายคุณนะ นี่เป็นประโยคที่ดีนะ เวลาที่เราเจอคนที่เขารู้สึกว่าไม่มีใครอยู่ฝ่ายเขาเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะบอกเขาได้ว่า I'm rooting for you เพราะฉะนั้นในการย้ำเตือนเนี่ยมันค่อนข้างสำคัญนะครับ เวลาที่ให้กำลังใจใคร มาที่ประโยคที่ 7 กันดีกว่า ประโยคนี้ก็น่าสนใจครับ นั่นก็คือ I will never leave you แปลว่าฉันจะไม่ทิ้งคุณ ประโยคนี้คล้ายๆกับเพลงนะ อารมณ์ประมาณว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองนำไปใช้นะ แล้วแต่เหตุการณ์อย่างที่บอก มาต่อกันที่ประโยคที่ 8 I'm with you all the way ฉันจะอยู่กับคุณตลอด โอ้โห นี่มันสุดยอดเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราบอกใครเนี่ยว่าเราจะอยู่กับเขาตลอดเนี่ย ก็สามารถที่จะช่วยให้เขารู้ว่าตลอดเส้นทางที่เขาเดินไป เขาจะมีเราอยู่ตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นลองมาดูประโยคที่ 9 กันต่อเลยดีกว่า ประโยคที่ 9 นั่นก็คือ I know you can do it ฉันรู้ว่าคุณทำมันได้ หลายครั้งนะครับ อย่าคิดว่าคนที่เขาดูมั่นใจเนี่ยเขาจะทำมันได้ตลอด หรือบางทีเนี่ยเขาเคยทำมันได้ ก็ไม่ได้แปลว่า ครั้งนี้เขาจะทำมันได้ด้วยความมั่นใจแบบนั้นอีก ถ้าเราเห็นแล้วว่ามีสัญญาณที่เขาอยากจะได้กำลังใจ เราสามารถพูดกับเขาไปเลยนะครับว่า I know you can do it ฉันรู้ว่าคุณทำมันได้ ย้ำเตือนเขาไปนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับกำลังใจเนี่ยให้บ่อยๆ ให้ด้วยความตั้งใจ จริงใจ คนที่ได้รับเนี่ยเขาสัมผัสได้แน่นอน แล้วก็มาถึงประโยคสุดท้ายนะครับ ประโยคนี้เอกชอบมากๆเลย ลองมาฟังกันดูครับ Whatever makes you happy makes me happy too แปลความหมายได้ว่า อะไรที่ทำให้คุณมีความสุข มันก็ทำให้ฉันมีความสุขเช่นกัน เรียกได้ว่าความสุขของเขาก็คือความสุขของเรานั่นแหละ และนั่นก็เป็น 10 ประโยคที่เมื่อพูดแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ฟังรู้ว่าเราเนี่ยสนับสนุนเขาอยู่เต็มที่ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะครับ ลองเอาไปฝึกพูดกับเพื่อนๆ หรือว่าคนใกล้ชิดที่เรารักกันนะครับ หรือแม้กระทั่งครอบครัวเราก็สามารถที่จะพูดได้นะ ซึ่งเมื่อเขาเหล่านั้นเนี่ยครับเวลาที่ต้องการการ support นะครับจากเราเนี่ยมากกว่าสิ่งใดคำพูดของเราเนี่ยแหละ มันจะมีค่ามากๆ แล้วก็เป็นของขวัญให้กับเขา รวมไปถึงการมีความหมายที่ติดตาตรึงใจให้กับเขาในระยะยาวด้วยนะครับ วันนี้ถ้าผู้ฟังท่านใดที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่นะครับเราก็รู้สึกท้อใจขึ้นมา ขอให้รู้ไว้นะครับว่า I'm with you all the way ฉันจะอยู่กับคุณตลอดนะ แน่นอนครับว่าการเดินคนเดียวมันลำพังนะครับ แต่ถ้าเดินด้วยกันก็เดินกับ Engnow แล้วก็เอกได้แน่นอนนะครับ และสำหรับใครที่สนใจอยากพัฒนาภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ติดตามความรู้ดีๆกันแบบฟรีๆได้ทุกวันเนี่ย เรายังมีบทความสนุกๆอีกเยอะเลยนะครับ ที่เว็บไซต์ engnow.in.th หรือจะติดตามผ่านทางหน้าแฟนเพจ Facebook Engnow.in.th เรียนภาษาอังกฤษออนไลน์ หรือว่าจะเป็น YouTube Spotify และทุก podcast player เอาไว้อีกทางก็ได้นะครับ แล้วพบกันในตอนหน้านะครับ See you soon.